สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนคลับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกๆท่านนะครับ กำลังคึกคักกันใหญ่เลยนะครับ เอฟ ซี ทุกๆท่าน คมชัดลึกอวอร์ดเนาะ เปิดโอกาสให้บรรดา เอฟ ซี ต่างๆที่ชื่นชอบรักศิลปินแต่ละคนแต่ละท่านเนาะ เอฟ ซี ใครก็ เอฟ ซี มันนะครับ ได้นำเสนอชื่อ เข้าร่วมการโหวตคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด เนาะกำลังคึกคักกันใหญ่เลยนะครับ ผมไปเจอ โพสต์ของหมอลำสตอรี่เนาะโอ๊ตหมอลำสตอรี่แคปชั่นนะครับ บอกว่าโพลหมอลำสตอรี่ที่สุดแห่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วัดความนิยมจากเพจหมอลำสตอรี่ขวัญใจมหาชนฝ่ายหญิงกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จากผู้ติดตามเพจ อุ๋งอิ๋งคือผู้ทรงอิทธิพลที่สุด ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และมียอดผู้เข้าชม รวมมากกว่า สิบห้า ล้านครั้ง นะครับ แฮชแท็กอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ ก็สอดคล้องนะครับสอดคล้องกระแสของน้องอุ๋งอิ๋งตอนนี้จริงๆเลยนะครับเพจหมอลำสตอรี่เนาะ ซึ่งทางคมชัดลึกอวอร์ดนะครับก็โพสต์แคปชั่นนะครับผมไปอ่านเจอเหมือนกันเขาบอกว่าหนึ่ง account นี่เสนอรายชื่อต่อเนื่อง ได้ทั้งวันนะครับเสนอ ร้อยคะแนนเข้าร้อยนะครับยิ่งเสนอเยอะคะแนนเข้าเยอะตามจำนวนเสนอนะนะครับ แฮชแท็กคมชัดลึกอวอร์ด ยี่สิบเอ็ด นะครับ และล่าสุดเนาะน้องอุ๋งอิ๋งก็ติด top สิบ นะครับ list top สิบ เอฟ ซี เสนอชื่อลุ้นชิงนะครับมีน้องอุ๋งอิ๋งติดในรายการนี้ด้วยนะครับบรรดา เอฟ ซี ของน้องอุ๋งอิ๋งนี่ เยอะจริงๆเลยนะครับ ศิลปินคนอื่นๆนี่ผมก็ไม่ได้ไปดูเท่าไหร่เนาะแต่ว่าผมเป็น เอฟ ซี ของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับผมก็จะมุ่งมาที่น้องอุ๋งอิ๋งอย่างเดียวเนาะ ก็มีศิลปินหลายๆท่านเลยนะครับถูกนำเสนอชื่อนะครับดาราพิธีกรนักร้องสาขาอื่นนะครับ คมชัดลึกอวอร์ดเปิด list top สิบ คนดังในวงการบันเทิงที่ถูกเสนอชื่อชิงคมชัดลึกอวอร์ด ยี่สิบเอ็ด ก่อนปิด เก้า มกราคม หกแปด ทั้งนี้ยังมีเวลาให้ได้ร่วมเสนอ รายชื่ออยู่นะครับ มาพูดถึงน้องอุ๋งอิ๋งเนาะเราเป็น เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งนะครับกระแส แรงกระแสปังของน้องอุ๋งอิ๋งนี่ไม่หยุดเลยจริงๆนะครับ เอฟ ซี ทุกทุกท่านพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี เนาะที่รักที่ชื่นชอบน้องอุ๋งอิ๋งนะครับก็ช่วยกันโหวตให้กำลังใจน้องอุ๋งอิ๋งเนาะโหวตชื่อน้องอุ๋งอิ๋งเข้าไปกันเยอะๆนะครับ มันมีแนวโน้มนะครับที่ผมเข้าไปดูตามแพลตฟอร์มต่างๆเนาะไปดูอ่านตามคอมเมนต์ที่เขาคอมเมนต์กันนะครับส่วนใหญ่แล้วผมจะไปเจอ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งเยอะมากเลยนะครับ เจอ เอฟ ซี ของศิลปินท่านอื่นๆก็ไม่เยอะเท่าไหร่ ไม่รู้นะแต่ว่า อาจจะเป็นว่าเราไปเจอกลุ่มเดียวกันหรือเปล่าเนาะบรรดา เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งเหมือนกันนะครับแต่ว่าผมไปดูตามหลายๆแห่งเลยส่วนใหญ่แล้ว เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งเยอะจริงๆเลยนะครับ อันนี้ก็การันตีได้เลยนะครับว่า กระแสน้องอุ๋งอิ๋งนี่แรงจริงๆนะครับไม่จกตาจริงๆ อันนี้ไม่ได้ยืนยอปอปั้นกันนะครับพูดตามที่ผมไปเจอ ตามคอมเมนต์ต่างๆแอปดำก็เยอะนะครับแอปฟ้าก็เยอะ มันก็มีศิลปินคนอื่นๆที่เป็นตัวชิงเนาะจะมีไรอันการบัณฑิตนะครับ เอฟ ซี เขาก็เยอะเหมือนกันนะครับ เอฟ ซี ทุกๆท่าน แต่ว่าเรานี่ น้องอุ๋งอิ๋งเนาะหนึ่งเดียวคือน้องอุ๋งอิ๋งนะครับร่วมกันโหวตร่วมกันเชียร์นะครับ คิดดูง่ายๆนะครับ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งนี่ สาวน้อยเพชรบ้านแพงไปเปิดทำการแสดงที่ไหนนะครับ มันสังเกตง่ายง่ายมากๆเลยนะครับแค่ พ่อแม่ เอฟ ซี ต่างๆเนี่ย ซื้อตั๋วเข้าไปชมนี่แน่นสนามจริงๆเลยนะครับ และก็สองวันนี้ก็มีที่สุรินทร์เนาะอำเภอลำดวนแล้วก็เมื่อคืนนี้นะครับที่บุรีรัมย์นะครับโอ้โหแน่นสนามจริงๆเลยที่บุรีรัมย์นี่นะครับ สนามกว้างไปสองเท่าเลยนะครับคนนี่หนาตามากๆเลยนะครับขายบัตรล่วงหน้าไป สองหมื่น ใบนะครับสนามกว้างอย่างยิ่งเลย เป็นภาพที่เห็นอะไรนี่ตื่นตาตื่นใจนะตะลึงเลยคนเยอะนะครับอาจจะมาไม่เต็ม สองหมื่น นะแต่ว่าคนหนาตามากๆเลยเพราะว่า สถานที่สนามมันกว้างมากเลยนะครับ สองเท่าเลยอ่ะสองเท่าของปกตินะครับ เอฟ ซี ทุกๆท่าน งานเมื่อคืนนี้นะครับ ที่วัดโคกตะโกเนาะนางรองบุรีรัมย์นะครับเป็นงานการกุศลเนาะ นำเงิน รายได้ส่วนหนึ่งนะครับจะไปซื้อรถกู้ภัยหรือว่ารถตู้พยาบาลอะไรสักอย่างนี่แหละครับ เป็นงานกุศลทำให้จำหน่ายบัตรได้เยอะมากมายเลยนะครับ ขายล่วงหน้าไป สองหมื่น นะครับ งานนี้บอสโจก็ได้ร่วมสมทบทุนทำบุญเนาะ สองหมื่น บาทนะครับเพื่อที่จะได้นำเงินส่วนนี้ไป ซื้อรถกู้ภัยตามที่เจตนารมณ์ของผู้จัดแล้วก็ทางวัดเนาะ และล่าสุดเนาะผลงานเพลงสาวสำน้อยคอยฮักของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ก็ขึ้นติดชาร์ตนะครับอันดับเจ็ดเนาะจากเพลงที่มีผู้ขอฟังมาก นะครับจากบรรดาแฟนเพลงต่างๆนี่ที่ขอฟังเพลงสาวสำน้อยคอยฮักนะครับติดชาร์ตขึ้นมาเป็นอันดับเจ็ดแล้วนะครับ หลังจากปล่อยมาหนึ่งเดือนเนาะปัจจุบันนี้ เพลงสาวสำน้อยคอยฮักนะครับยอดวิวก็สี่ล้านหกแล้วนะครับ เพลงน้องอุ๋งอิ๋งนะครับแล้วก็ใน TikTok แอปดำนี่แผ่นเสียงสาวสำน้อยคอยฮักนะครับก็มีผู้ที่นำมาเล่นนี่เยอะจริงๆเลย นะครับอันนี้มันก็ มีแนวโน้มมันก็มีแนวทางที่ว่ากระแสน้องอุ๋งอิ๋งนี่ยังคงแรงนะครับยังคงเป็นที่ชื่นชอบของบรรดา เอฟ ซี ต่างๆอยู่นะครับ ก็อย่างไรก็ตามเนาะเราก็ ไม่ควรประมาทนะครับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับร่วมกันเชียร์ร่วมกันเสนอชื่อน้องอุ๋งอิ๋งเข้าไปกันเยอะๆนะครับ เพื่อที่ จะให้น้องอุ๋งอิ๋งนี่ ได้รับรางวัลอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นปีที่สามเนาะเราก็หวังใจเป็นอย่างยิ่งนะครับ เอฟ ซี นะครับศิลปินของเราที่เราชื่นชอบเราก็อยากให้เขาเด่นเขาดังไปนานๆนะครับ ให้ติดหนึ่งเนาะ ให้ชนะเลิศได้รับรางวัลนะครับปีที่สาม สามปีซ้อนนะครับคมชัดลึกอวอร์ดนะครับ แต่สุดท้ายแล้วผลขั้นสุดท้ายแล้วจะเป็นยังไงเราก็ต้องยอมรับนะครับ จะออกหัวออกก้อยยังไงตอนนี้เรายังไม่รู้เนาะแต่ว่าเราก็มีใจมุ่งหวังที่อยากให้น้องได้รางวัลอันดับหนึ่งนะครับแต่ท้ายที่สุดแล้วผลมันจะออกมายังไงเราก็ต้องยอมรับนะครับเพราะว่าศิลปินท่านอื่นๆนะก็มี เอฟ ซี ของเขา ก็แรงก็ปังเช่นเดียวกันนะครับเพียงแต่ว่าเราไม่ได้ไปติดตามเขาเราไม่ได้รู้เบาะแสข่าวคราวเขาเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเรามุ่งมาทางที่น้องอุ๋งอิ๋งอย่างเดียวไงนะครับแต่อย่างไรก็ตามเราก็ไม่ประมาทเนาะพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ เสนอชื่อน้องอุ๋งอิ๋งเข้าไปกันเยอะๆนะครับหนึ่ง account นี่สามารถเสนอได้ทั้งวันเลยนะครับทางคมชัดลึกอวอร์ดไม่ผิดกติกาใดๆทั้งสิ้นนะครับ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ